ได้เวลาระเบิดสังเวียนกับมวยคู่แรกกับช่องแปด มวยไทย Super Champ All right, ladies and gentlemen, are you ready for the first fight of tonight? เอาละฮะ มวยคู่แรกของเราครับ ยอดมวยหมัดคมจอมเดือด ชายแดนใต้จากยะลานะฮะ ในค่ำคืนนี้ปะทะกับขมังเวทจอมอึดจากกัมพูชาในพิกัด ห้าสิบสี่ กิโลกรัมครับผมและแน่นอนครับสำหรับไฟต์นี้นะฮะ ใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับผมมีโบนัสพิเศษจากแอนเตอร์ซินครับ แต่ว่าต้องใช้ท่าเตะก้านคอเข่าลอยหรือศอกกลับนะครับ แต่ว่าท่าจระเข้ฟาดหางรับไปเลยครับ สามหมื่น บาทเต็มๆ The first fight of tonight will be a fight between Thailand and Cambodia. Let's give it up for Mapchan from Cambodia! Mapchan, twenty-two years of age with a record of forty-five fights and thirty wins. นักสู้จอมบุกหมัดอันตรายกล้าแลกกล้าชน อาวุธหนักหน่วง อึดและทนทุกสถานการณ์ และตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรด้ามขวานทอพราน สี่สิบเจ็ด จากยะลา At eighteen years of age, with a record of twenty-six fights and seventeen wins, นักกับกำปั้นคนนี้นะฮะ สุดคมครับ แข้งสุดหนักหน่วง อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยนะฮะ และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณชัยยะบือแนดามา
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อยู่กับผมมรุตคงประดิษฐ์และคุณเชื้อชายนิลการครับ
นะคู่แรกมาแล้วนะครับบรรยากาศสดๆครับ หน้าจอเป็นผลงานของเพชรดำขวานทอพรานสี่สิบเจ็ดนะครับ นักสู้วัยสิบแปดปีหนึ่งร้อยหกสิบสาม ได้รับการสมจากผู้การโป่งแล้วก็ท่านนายกเทศบาลตำบลปะแตนะครับนายกยะนะครับคุณสมศักดิ์ รวมถึงคุณมุกตามะทาด้วยครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานี่คือเยาวชนต้นกล้าของ สามชายแดนจังหวัดภาคใต้ครับเป็นรั้วของชาติด้วยครับเพชรด้ามขวานทอพานสี่สิบเจ็ด
ถ้าจำลีลาได้นี่โอ้โหลีลานี่สุดๆนะครับสำหรับเพชรด้ามขวานครับประเภทโป้งเปรี้ยงป้างครับคุณเชื้อชัยครับ
ครับ ครับ
หมัดเดียวจอดหมัดเดียวหลับมีให้เห็นกันมาแล้ว
อืม แล้วยังมีเขียวสดราชานนท์นะครับ นักมวยดังก็ไปเป็นรั้วของชาตินำทีมเป็นพี่ใหญ่ของค่ายทอพานสี่สิบเจ็ดเข้ามาสนับสนุนด้วยครับ
ส่วนคู่ต่อสู้ของเพชรด้ามขวานครับวันนี้นะครับจากประเทศกัมพูชาครับ นี่คือจอมคาถานะครับมับจันครับจากประเทศกัมพูชา วัย ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับอยู่ในความดูแลของประธานดิ่งคลองสวนพลูรีสอร์ท
เป็นอดีตนักมวยดังนะครับท่านประธานดิ่ง รุ่นเล็กของอ่างยักษ์ Rajadamnern หน้าที่ของอาจารย์ชัยยะ ครับบนเวทีครับ ส่งยิ้มกันก่อนครับ แหมวันนี้วันจ่ายหรือเปล่าคุณมารุตครับ อ่ะน่าจะเป็นวันดีๆของพี่น้องชาวจีนนะครับ
ครับผมถ้าถึงวันจ่ายนะครับวันนี้เรื่องของการพร้อมจ่ายนะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดก็พร้อมที่จะจ่ายนะครับถ้านักมวยใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับนะครับทำได้แอนเตอร์ซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางก็รับไปเต็มๆ สามหมื่น บาทครับ
ขวามือหน้าจอคุณแทงนะครับจีรพงศ์ตัวแทนของประธานดิ่ง ซ้ายมือก็น่าจะเป็นผู้การโป่งครับ จากกรมทหารพรานสี่สิบเจ็ด อ่ะติดตามครับคู่แรกครับลงเอยที่ห้าสิบสี่กิโลกรัม นับน็อกอย่างที่คุณมารุตเรียนไว้ครับมีรางวัลพิเศษจากไทยนครพัฒนาครับ การคอศอกกลับเข่าลอยจระเข้ฟาดหางรับรางวัลพิเศษจากแอนตาซิน ทักทายเลยครับเพชรดำขวาน นี่เป็นไฟที่สามทางช่องแปดแล้วนะครับ ไฟแรกชนะไฟที่สองผ่านมาถ้าจำไม่ผิดเสมอกันนะครับ นี่เป็นไฟสามแล้ว ต่อยมันต่อยสนุกก็ได้มาบ่อยๆเลยครับ
โอ้โหบวกกันนี่เสียวไส้จริงๆครับต่างคนต่างบวกเลยครับมีสิทธิ์ร่วงมีสิทธิ์หล่นด้วยกันทั้งคู่ ประเภทอาวุธหนักแรงครับทั้งแข้งทั้งหมัดครับเพชรด้ามขวาน
ก็จะคุ้นเคยคุ้นกลิ่นกันดีแล้วนะครับ คำรบสารแล้ว รู้แล้วครับต่อยยังไงออกอาวุธแบบไหนได้แม่กระโดดเตะเลยครับนักมวยจากกัมพูชา
แม่ถ้าเข้าโบ๊ะก้านคอนี้แอนเดอร์ซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับเอาแล้วครับแม่จิ้มหมัดนะครับเพชรด้ามขวาน
โอ้ย อ่าครับมาเที่ยวนี้ดุเลยครับเพชรดำขวาน
โอ้โหได้ลุ้นได้เสียวกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับคู่นี้มาโอ้โหฟันศอกครับโดนเหมือนกันครับเพชรด้ามขวาน
อ่ากลัวซะที่ไหนครับนับจัน เอาครับ ไม่ต้องบิ้วนานครับช่องแปดของจริงครับวัดกันเลยครับ ไฟแกร่งก็ยืนระยะไปต่อครับ ใครอ่อนแอก็แพ้ไปกลับไปซ้อมใหม่ครับ ไม่มีเกมการพนันครับอาวุธล้วนๆ ใส่มาใส่คืน
แม่คู่นี้ครับอุณหภูมิสูงกันตั้งแต่ช่วงแรกของยกแรกเลยครับไม่ต้องออมอาวุธกัน วันจ่ายครับจ่ายไปแล้วครับต่างคนต่างจ่าย
อ่า บนเวทีก็เริ่มจ่ายเหมือนกันครับจ่ายแข้งจ่ายเข่านะครับ อ่าครับ แตกนับน็อกนี่เป็นเรื่องธรรมชาติครับเสาร์อาทิตย์ สิบเก้านาฬิกา คนละทีเอาครับ
เอาแล้วก็มาดูสงครามวงในโอ้ต่างคนต่างตีได้นะครับ ดูแล้วคู่ขี้สูสีจริงๆครับห้าสิบสี่กิโลกรัมโอ้โดนหมัด หนึ่งสอง ยังยืนได้ครับ อ่าต้องโน้มลงมาหน่อยครับมับจัน
ได้ลุ้นเลยครับแบบนี้
แม่โตแต่ละทีครับ
โอ
เอ้าโห้ศอกครับ
ย เอาครับมุดแล้วก็ หักศอกครับ มับจัน
ไม่ยอมเลยครับมับจันวันนี้ ไฟล่าสุดนี่เสมอกับเพชรภูผาเอกปูยีนมานะครับนักมวยกัมพูชา
สามคนบนเวทีนี่มาตรฐานชายไทยเลยครับไม่เกินร้อยหกสิบห้าเอา
แพ้ครับแพ้เพชรภูผามา โอ้โหดูครับเบิ้ลแข้งขวาสามเม็ดคืนเหมือนกันครับ
อร่อยเลยครับปีกองสดๆด้วยครับ เร่งรบเต็มที่ สามยกเก้านาทีนี่ไฟแลบเลยครับ
โอ้โห ห้าสิบสี่กิโลกรัมนี้ออกอาวุธปูดปาดปูดปาดนะครับนั่นแหละครับแหมขยันจริงๆโยนเข่า เอาละครับปล้ำวงในโอ้โหรัดล่างตีครับมับจัน แม่ใช้แรงเยอะครับยกแรกวันนี้ใช้แรงกันเยอะจริงๆ
โอ้ยต่างคนต่างตบซ้ายเอาครับจิ้มขวาครับ มัดจันเอ้าแม่จิ้มไม่โดนชกไปยิ้มไปครับมีความสุขเอาดิ อ้าวพักหายใจหายคอแป๊บเดียว
กลับมากันที่ป่าตอง boxing สเตเดียมจังหวัดภูเก็ตนะครับกับ Muay Thai Super Champ วันนี้ครับนัดส่งท้ายเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้โหดุเดือดแซ่บเผ็ดมันกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
อ่ะก็ดูภาพช้าก่อนนะครับ มามาแข้งโต้แข้งมาหมัดสวนกำปั้นคืนนะครับดูครับ กำลังอร่อยครับห้าสิบสี่ปาดเปรียวรวดเร็วครับดูครับ หัวกันหนักๆครับ นี่ครับมวยไทยใช้นักแข้งเตะอย่างนี้ครับ รู้เรื่องครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับ
โอ้โห
โอ้โห มุดบาดาลลูกนี้หักศอกเข้าไปครับ
ไม่ใช่ไม่โดนนะครับทางด้านของเพชรด้ามขวาน แม่ดูจากยกแรกแล้วสถานการณ์ในยกสอง ไม่น่าจะเป็นรองยกแรกแล้วครับเรื่องของความมันครับ น่าจะแลกกันดุเดือดยิ่งกว่าเดิม
ขึ้นให้น้ำเองครับทางด้านเจ้าสังครับ ธีรพงศ์ตัวแทนของประธานดิ่ง อ่ะไปบนเวทีกันต่อครับ ยกที่สองยกแรกดูแล้วไม่เหลื่อมล้ำไม่ห่างกันนะครับทีต่อที ความแม่นความถี่ครับ
เอาละครับอาศัยตะลุยบุกวงในเลยครับมับจัน อยู่หาก็โดนแข้งโดนกำปั้นครับต้องก้าวเข้าไปลึกๆสืบไปใกล้ๆรวบได้ตีโอ้โหเพชรดำขวานชิงตีก่อน
ได้ข่าวว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากรุงเก่านี่คนดูกันเยอะครับช่องแปดครับ ขอบคุณแฟนๆหน้าจอด้วยครับใครๆก็ดูครับรายการมันๆแบบนี้ครับ สิบเก้านาฬิกาครับบรรยากาศสดๆเจอกันครับเสาร์อาทิตย์ อาวุธล้วนๆครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ดูครับ เติมแสงสีเสียงครับเกาะไปตีหนึ่งเอาตี แม่ วงในวงในต้องโต้ต้องดิ้นนะครับ มับจัน
สวมวิญญาณฉลงแล้วครับวิ่งสู้ฟัดนะครับมับจันโอ้โหอัปคัดไม่โดนครับเจอแข้งขวาเพชรด้ามขวานโอ้โหเข้ามานี่เตะร่างสะเทือนเลยครับ
โอ้วันนี้มาดุเกินคาดครับเพชรดำขวาน ไม่รู้ไปโกรธใครมาหรือเปล่าครับ นู่นครับมาจากจังหวัดยะลาเลยครับ ใต้สุดของภาคใต้แล้วครับ อ่าโอ้ยใส่เหมือนกันครับมัดจัน เจาะล่างเอาอย่าสะดุ้งอย่าสะดุ้งเอา โอ้โหชาวต่างชาติปรบมือชอบใจครับเอาเตะขาอย่างเดียวแล้ว ยกขาขึ้นไม่ขึ้นเอาเจาะล่าง หยุดไปเหมือนกันครับเพชรดำขวาน
โอ้โหเจอแผนทะลวงครับทางด้านของ เพชรด้ามขวานครับมับจันตอนนี้สับล่างอย่างเดียวครับ มีหมัดด้วย โอ้โหเจอไปเยอะๆไม่ค่อยดีครับ
โอ้โห
โอ้ย
ไปโกรธอะไรใครมาหรือเปล่าครับ นี่แค่คู่แรกนะครับ เรียนย้ำว่ามีเจ็ดคู่นะครับ ดูกันยาวๆครับนี่ครับ King of Fighting Sport ครับ ช่องของการต่อสู้มา ไม่มีกลัวเหมือนกันครับนักมวยจากกัมพูชา
โอ้โหมีจังหวะต่อยได้นี่ก็ฉายเลยครับทางด้านมับจันครับเพชรด้ามขวานโอ้โหนี่ครับมีแข้งซ้ายครับเป็นทีเด็ดต้องมาบ่อยๆครับต้องมาบ่อยๆแต่ว่าตอนนี้ขยันเหลือเกินครับมับจันอ้าวโดนโต้คืน
โอ้โห ดีทั้งคู่เลยครับ ว่า ถูกใจพี่น้องชาวใต้ครับ ถูกใจพี่น้องชาวกัมพูชาครับแบบนี้นี่แหละครับกีฬาล้วนๆเอา ใครจะยืนระยะได้ดีกว่าการเกาะแล้วเสียบเข้าไปเอาเสียบเพื่อชัยชนะครับไม่ใช่เสียบเพื่อชาติ
โอ้โหฟิตซ้อมกันมาเกินร้อยเลยครับถึงจะยืนหยัดแลกแข้งแลกหมัดกันได้แบบนี้
อ้าวอ้าวอ้าว ต้องขวาเลยครับเพชรดำขวาน ล็อกใต้ปีก แม่ตีไม่ชัดกรรมการชัยยะแง่ออกมาปล่อยมือปล่อยมือ
เอากระโดดมาต่อยครับโอ้โห แม่เพชรดามขวานครับดูเหมือนว่า จะโดนไปเยอะเหมือนกันครับยกนี้
โอ้โหสนุกเลยครับคู่แรกวันนี้ครับ Muay Thai Super Champ Muay Thai Super Champ ฝรั่งลอกเลียนแบบครับ
แม่น้ำลายเหนียวแล้วครับตอนนี้เพชรดำขวานพอมัดจันนี่ลุยหนักเหลือเกินครับเอ้ามีตีคืนครับ
โอ้ โห กัมพูชารายนี้ดื้อไม่ธรรมดาซะแล้ว อ่ะเดี๋ยวกลับมาครับเข้มข้นเหลือเกิน
กลับมามันกันต่อนะครับกับ Muay Thai Super Champ ครับโอ้โหวันนี้คู่แรกนี่ต้องบอกว่า อาหาร appetizer นี่มาแบบรสจัดเลยนะครับอาหารเรียกน้ำย่อยคู่นี้ใส่กันมันจริงๆครับสองยกที่ผ่านมา ไปดูภาพช้ากันเลยครับ
กำลังปราดเปรียวกำลังคล่องนะครับ ร่างกายกำลังต้องการประทะครับมาครับคนละทีสองทีอ่ะ แกว่งไปเหมือนกันครับยกสองโดนเตะขาเยอะๆครับเพชรดำขวาน แต่ว่าท้ายๆก็มีซ้ายประเคนเข้าไปครับ เจาะล่างอย่างเดียวครับ มัดจัน ไม่ครับหักศอกเข้าไป เอาครับดูยกนี้ครับใครจะชัดเจนจะเบียดเข้าไป
นี่แค่คู่แรกนะครับวันนี้เรามีให้ชมกันเจ็ดคู่นะครับคู่เอกวันนี้เบคแฮมเขาใหญ่อาร์ตกรีรีสอร์ทจะเจอกับนักมวยบราซิลกับดาโมซอเรนติโนครับ
แต่วันนี้ทีมงานของประธานดิ่งของสวนภูรีสอร์ทนั้นส่งเข้าสองคนเลยนะครับ ยังมีคู่ที่ห้ารออยู่นะครับเจอกับเพชรนรินทร์สันติมวยไทยยิม ขอบคุณประธานดิ่งด้วยครับขอบคุณพี่เตลำไซครับ สองเพื่อนรักนักมวยดังครับช่วยกันสร้างสรรค์ครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวไทยก็นี่คือกีฬามวยไทยแล้วล่ะครับอยู่ในหัวใจของคนไทยทั่วโลก รวมถึงชาวต่างชาติด้วยบนเวทีลุ้นกันต่อครับ
เอาละครับมัดตีปล้ำตีกันตั้งแต่ต้นยกเลยครับ ช่วงต้นน้ำแรงกำลังมีโอ้โหดูครับสาดแข้งซ้าย เหวี่ยงสะโพกออกถูกหลักเลยนะครับเพชรด้ามขวาน แม่แต่ก็อึดจริงๆครับทางด้านของมับจันจากกัมพูชาครับ
โดนแข้งไปเยอะนะครับ แต่ว่าโดนแล้วเด้งเข้าหาวิ่งเข้าหาครับ นี่ครับมาแบบนี้ครับคุณภาพครับได้มาบ่อยๆครับ มาแล้วเต้นแรงเต้นกามาแล้วใส่เกียร์ถอยหลังนี่แม่ ดองเค็มดองยาวหน่อยครับต่อยไม่มัน ถ้าแบบนี้แพ้ชนะไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วนี่ครับโอ้ยหักศอกเข้าไป ทัวนัวพัวพันไปเรื่อยเอาเน็บไปเน็บไป ตีเจ็บก็จะปล่อยให้ตีครับ
มีศอกเป็นอาวุธทีเด็ดแล้วครับทางด้านมับจันครับ หมายครับแข้งซ้ายโอ้โหซ้ายหนักซ้ายแรงจริงๆครับ แต่ว่ามับจันนี่เข้าใกล้ถึงตัวตลอดครับ
แม่วงนอกก็โดนแข้งไปก่อนนะครับ
ปล้ำเน้นวงใน
โอ้โหเจอหนึ่งสองเข้าไป
ยอมซะที่ไหนครับโอ้โหโต้คืนได้เข่าเลยครับถึงตัว
แม่เติมลูกนำเข้าไปหน่อยมัดจันนี่น่ากลัวเลยนะครับ มีลูกนำเข้าไปหน่อยครับแม่กระโดดต่อยครับ
โอ้โหดูแล้วยิ่งต่อยยิ่งมันนะครับทางด้านของมับจันครับ สนุกไปกับวิชาชีพตัวเองเลยครับ
โอ้หายใจทางปากเลยครับเป่าปากปูดปูดแล้วก็วิ่งเข้าหาเหมือนเดิม โอ้โห นี่ไม่ได้โกรธกันครับเป็นเกมการต่อสู้นะครับ สู้แบบมีสติสู้แบบมีเชิงชั้นครับ
โอ้โหนี่ตั้งแต่ยกแรกจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดกันเลยนะครับทางด้านของเพชรด้ามขวานแล้วก็มับจันจากกัมพูชาครับ อ่ะต้องดูครับจุดจบเป็นยังไงบทสรุปเป็นยังไง
โอ้โห โดนแต่ละแข้ง แม่แข้งหน้าแข้งหลังของเพชรด้ามขวาน ไปอร่อยจริงๆครับ นักสู้จากยะหายะลาครับไม่ธรรมดาครับอุ้ยโดนเข้าไปแต่ละดอก
ยังทนได้ยังไหวครับมับจันยังไหวพยายามปล้ำในดันไปที่เชือก
แข็งแรงจริงๆครับกัมพูชารายนี้ อย่างว่าครับอยู่กับประธานดิ่งน้ำเลี้ยงดีอยู่แล้วครับเอา ฟิตถึงบำรุงดีตีเข้าไปเอาตีโต้เอาคนละเม็ด โอ้โห ออกสตาร์ทดีครับวันนี้ แม่ก้าวขาออกจากค่ายดีครับเอาทั้งคู่ มันเลยครับแบบนี้มันเลยครับ
ระฆังไม่ดังเรายังไม่หยุดนะครับทั้งคู่บอกไว้บายครับแข้งซ้ายโอ้โหสวนกำปั้นกันครับ
นี่ โอ้โหโดนแข้งแต่ละเม็ด แม่ไม่มีบังเลยครับมัดจานเอาชายโครงรับอย่างเดียวครับ
เอาละครับตอนนี้ลุยแรงแล้วครับมับจัน รัดในเต่งตี โอ้โห สุดๆครับคู่แรกเป่าปากก็เป่าปากเหนื่อยก็เหนื่อยครับแต่ดูครับยังเดินเข้าไปรับอีก
โอ้โห กว่าจะถึงตัวก็โดนแข้งไปหลายตุบตุบตุบแล้วครับ โอ้
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคู่นี้
โห ตบมือให้ดังๆครับสุดๆไปเลยครับคู่นี้ อ่านี่มั่นใจเลยครับทางด้านของเพชรด้ามขวานทอพานสี่สิบเจ็ด มัดจันก็ขอบ้างครับมาขึ้นเชือกเหมือนกันครับกัมพูชา สิทธิ์เท่าเทียมกันแล้วครับบนเวทีสนุกจริงๆ
เอาละครับไปชมภาพช้ากันเลยครับคุณเชื้อชัยครับ
อ่าคง ไปดูภาพ ไฮไลท์รวมๆนะครับผลงานของทั้งคู่ ดีทั้งคู่เลยครับ อยู่ที่กรรมการแล้วครับจะออกหน้าไหนชอบแบบไหนครับ เรามีหน้าที่บรรยายไปตามอาวุธนะครับไม่ได้ให้คะแนนครับ มุมมองของกรรมการกับมุมของผู้บรรยายก็อาจจะต่างกันครับบางคู่ ล็อกมาเสียบมาดูครับโอ้โห ฝ่าดงแข้งเข้าไปลุยในครับวงนอกนี่เป็นของเพชรด้ามขวานนะครับโอ้โหช็อตนี้ ไม่แตกครับยังไม่แตกครับนี่ครับสุดท้ายขึ้นเชือกขอบคุณแฟนๆครับ โอ้มารยาทดีซะด้วยครับมัดจัน อ่ะพร้อมแล้วพบคุณกายครับ ลุ้นกันครับออกหน้าไหน
โอ้สุดยอดไปเลยนะฮะ โอ้โห คู่แรกของเราเท่านั้นยังดุเดือดและมันขนาดนี้ สาม ยกเต็ม ๆ ครับ And after three rounds of action, your winner goes to the blue corner, Mak Chan from Cambodia.
Muay Thai Super Champ.